English for Kids for สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เรามาเริ่มกันที่ตัวอักษร S กันก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไร S สบู่ S สบู so ่เด็ก so so ๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ S, s s o ส a บ u ู so-sabu บูเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัว s กันนะคะเด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอักษรตัวอะไรนะเด็กๆช่วยบอกพี่เต่าทองหน่อยสิคะใช่แล้วค่ะตัวทีนั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไรนะคะเด็กๆที toilet ห้องน้ำห้องส้วมที toilet ห้องน้ำห้องส้วมเด็กๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ T toilet ห้องน้ำห้องส้วม T toilet ห้องน้ำห้องส้วมเด็กๆเ,เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัวทีกันนะคะ เด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรไปเรียบร้อยแล้วเด็กๆอ่านตามและเขียนตามพี่เต่าทองกันได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรเพื่อทบทวนกันด้วยนะคะจะได้เก่งเหมือนพี่เต่าทองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย